The following trailer is rated H for honest.
จากบริษัทผู้สร้าง Mega Man ในรูปแบบ Next Gen แล้วเอาไปใส่ในเกม Smash Brother จนมาถึงเกมแรกของแฟรนไชส์ Survival Horror ที่ดันกลายเป็นเกมตลกในภายหลัง Resident Evil HD Remaster อีกแล้ว สัมผัสเกมที่ทำใหม่จากเกมที่ทำใหม่จากต้นฉบับอีกที ที่ไม่มีใครรอคอย ซึ่งออกภาคต่อและภาคแยกในแบบเกมยิงเหมือน V Cop ทั้งยังมีภาพยนตร์ที่พวกเขายังสร้างต่อด้วยเหตุผลบางประการ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ STAR ทีมตำรวจที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ พวกเขาทำเฮลิคอปเตอร์ตก แถมยังแตกตื่นกับสิ่งอันตราย ซึ่งนำโดยคนทรยศที่สังเกตได้ง่ายที่สุดในโลก คิดดูสิ เขาใส่แว่นกันแดดในที่ร่มแถมเป็นตอนกลางคืน ไอ้ห่านี่เลวแน่นอน ออกสำรวจคฤหาสน์ที่แม้แต่เจ้าของยังไปไหนมาไหนลำบากชิบหาย พบกับซอมบี้สุดเชื่องช้าหลบหลีกง่ายแบบ Shaun of the Dead การที่ถูกมันกัดจะเปลี่ยนคุณเป็น มนุษย์ที่บาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งสมุนไพรสีเขียวที่ปลูกอยู่ในกระถางตามมุมถนนสามารถช่วยได้ <laughs> สามารถเลือกเล่นตัวละครได้ระหว่างจิลนักสะเดาะกลอน
Here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you.
หรือจะเป็นคริสเซียนในการไม่ทำตัวตายง่ายแบบจิล และค้นพบความลับของ Umbrella Corporation ร้านขายยาแสนสะดวก เครื่องมือทางการแพทย์ และอาวุธที่เป็นภัยต่อมวลมนุษยชาติ เหมือน Aperture Science แบบไม่มีมุกตลกจาก Portal เชิญพบกับเกมที่จะมีเหล่าซอมบี้เป็น หมา ฉลาม ต้นไม้และงู แต่ก็ยังน่ากังวลน้อยกว่า การต่อสู้กับมุมกล้องตายตัว เซฟที่จำกัดจำนวน และการควบคุมตัวละครที่ง่ายพอๆกับการขับรถเมล์ด้วยไอ้นั่น เชื่อเหอะ มึงเอาหน้าไถกำแพงแน่ ห้ามพลาดจุดเริ่มต้นของการผจญภัย หรือจะเล่นภาค Zero ที่เป็นจุดเริ่มต้นของมันจริง ๆ หรือจะเล่นภาค Umbrella Chronicle ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นบทสรุปก็ได้ หรือจะไปนั่งเล่น Five Nights at Freddy เพราะว่าคุณเพิ่งอายุ 12 และไม่รู้จักเกมนี้นำแสดงโดยผู้เข้าชิงรางวัลการแสดงสุดห่วยในวิดีโอเกม จิลวาเลนไทน์
Hey, what is this? There's a page missing.
คริส เรดฟิลด์
Stop it.
Wesker, you're pitiful.
ริเบคก้า เชมเบอร์
It's me, Chris.
Is that you, Rebecca?
และแบร์รี่ เบอร์ตัน
That was too close. You were almost a Jill sandwich.
และผู้ชนะก็คือ ไอ้หมอนี่
This house is dangerous. There are terrible demons. Ouch!
Resident Evil หมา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 หมา
How much is that dog anyway?
น่ารักว้าย
Be sure to subscribe for more honest game trailers and tell me what you'd like to hear me say in my awesome voice. I'm in love with Coco. My face is too attractive to care. I need your boots, your clothes, and your motorcycle. With enough soap, we could blow up just about anything. I'll take a potato chip and eat it.